จะตากผ้าซ่ำนี้ หล้าก็ตากเองก็ได้ดอก
ก็ตากหวา
ตากอยู่นี่เด้ แม่บ่เห็นติ
เห็นอยู่ ตากผ้าก็บ่เป็นเนาะ
แต่เด็กน้อยอยู่เนาะ
เด็กน้อยก็ตากเป็นดอก
บ่เป็นแล้ว
ฮะ
มีแต่อันนี้ล่ะ
ไส
ตาก มีแต่เด็กน้อยตากจังซี่ล่ะมึง
เด็กน้อยตากจังซี่ อือ จังได๋ แม่บอกให้คับบ่แม่นเหรอ ฮะ
โอ้ย น้อย ไม่ใช่แหละ ตากผ้าได้นี่
ตากเองก็ได้ล่ะ ใหญ่แล้ว
เวลาเป็นเด็กน้อยอยู่
บ่แม่น
เร็ว
อ้าว ใหญ่ก็ตากตั๊วเนาะ ใหญ่ไป ใหญ่ส่ำใด
ที่สุดในโลก
อีหยังใหญ่แน่ล่ะ
ใหญ่เบิดทุกอย่าง
หม่องใด
ดูล่ะ
ฮะ
ก็แม่นหยัง เฮ็ดหยังก็ถ่ายแต่คลิป
บ่ถ่ายคลิปเขาสิเห็นติเนาะ FC เขาสิเห็นติ ฮะ
ก็บอกว่าบ่ถ่าย
หือ
หล้าบ่ชอบคนถ่าย
บ่ชอบแม่นะ
หล้าบ่ชอบคนถ่าย หล้าพักกินนมเด้อแม่เด้
กินเฮ็ดหยัง
จะกินไหลนม
เป็นหนุ่มแล้วเขาบ่กินนมกันดอก
อยากกินใช่จากปากใช่ร่างกวย
หือ
ใช่คุกจางคุกจางลูก
หือ
ใช่คุกจางคุกจางลูก ว่าสิ
ล้างบ่
แม่มึงว่ะ มึงว่ะ
งามแล้ว
มึง
ไผสอนบักหล่าตากผ้า
แม่
ฮะ
แม่จ๋า
ตากเร็วๆ เนี่ยเป็นหยัง
แต่เด็ก แต่ลาเป็นเด็กน้อยเนาะ สิตากเร็วปานใด
ฮะ
สิตากเร็วปานใด ลาเป็นเด็กน้อยอยู่
ก็มันบ่แล้วจักเทื่อนี่ เป็นชั่วโมงแล้ว
เป็นไงครับ
ฮะ
ลาเป็นเด็กน้อยอยู่ มาล้างถ้วยปุ๊บก็มาใส่ตากผ้า
แม่นบ่
แม่น
ก็ล้างถ้วยอยู่ ล้างถ้วยแล้วก็มาเบิ่งโทรศัพท์ เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็มาตากผ้า แม่นบ่
แม่น มันรู้จักแล้วก็มาล้างถ้วย พี่ท็อปละตากผ้าก็บ่เป็นแน่
เด้
ชูละก็บ่ได้ได้แม่
ผู้ใด
ท็อป พี่ท็อปน่ะ ลานะ ลาเว้าก็เก่ง ลาทำงานก็เก่ง
แล้วอีหยังเก่งอีก
ลาเช็ดเรียบร้อยแม่
เก็บตะกร้าวะ เก็บกะต่าวะ เนี่ยตะกร้าแม่ ถอดเกิบเลยนะ